สวัสดีครับผม หลังจากพ่อใหญ่ชายไปยามเบ็ดแล้วเนาะครับ ก็ไปเลาะเบิ่งรอบเบิ่งรอบเบิ่งรอบหลังหนึ่งน่ะมัน หลังหนึ่งมีแต่บักหอยเชอรี่เนาะครับอีกหลังหนึ่งน่ะมัน เขินๆอยู่ครับหลังใหญ่นี่แหละครับ เนี่ยเบิ่งสภาพภายในรอบคือจังนิ่งๆอยู่พ่อใหญ่ชายแล้วบ่ได้ยกเบิ่งแต่พอยามเบ็ดแล้วพ่อใหญ่ชายแล้วมายกครับ มายกเบิ่งปรากฏว่าอิหยังล่ะพี่น้อง พูน ปลาไหลใหญ่ครับผมโตบักใหญ่หนึ่ง มันนิ่งๆที่แรกพ่อใหญ่ชายก็เลยบ่ได้ยกเบิ่งคิดว่าบ่มีหยัง ไปแท้ไปยกเบิ่งแล้วเฮ็ดโกโดอยู่ตัวบักใหญ่หนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่มันถือเบ็ดครับผมนี่ นี่ตัวนี้ถือเบ็ดนี่รุ่นน้อยก็ตัวอยู่ใน ตัวอยู่ในรอบครับผม พูดอ่ะ พูดพี่น้อง รอบก็เป็นรอบนอนแหละครับผมแต่ว่ามันใหญ่ พี่พี่ปากข้างเขามันเนาะครับ เดี๋ยวพี่น้องบาดนี้เขามา ปลดปล่อยมันออกมาเลยครับผม ต้องเอามาบริเวณที่มันเป็นแปลนเลยครับ เตรียมตัวก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันไปกับไปไว้คือกันดิมันมืนน้ำถ่ายจับบัวยูนี่เขาป้าหยานี่เรียบร้อยเลยครับจบข่าว หนังกับบ่ได้เบิ่งครับถ่ายจบข่าวอยากนอนก่อน เดี๋ยวพี่น้องเตรียมตัวก่อนครับ เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวปลดปล่อยมันออกมา เดี๋ยวนะครับ ปรับขากล้องลงก่อน โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ฝนพี่น้อง ฝนอีหยังอุบาทอุเบียบ่เคยพอเคยเห็นครับ เขาแห้งเก็บกูบ่ทันแล้ว นั่นนั่นพี่น้อง นะครับ พี่น้องหลายคนเพิ่นกระตากเขาไว้น้ำทางดำเนาะครับ หรือว่ารถเกี่ยวบึมบัมบัมอยู่เพิ่นก็เร่งเกี่ยวเขา เพื่อให้มันทันฝนพะนะ มันก็ทันอยู่แล้วครับตอนเกี่ยว แต่ว่าตอนตากที่ครับตากใส่ฝนบันเต็มเต็มเลย ตากใส่ฝนเต็มเต็ม นี่ครับ รายได้อยู่ในนี่ก็มี บักหอยเชอรี่กับปลา ปลากระเดือดพอได้ไปให้แมวครับผม เดี๋ยวครับ มาเบิ่งพระเอกตัวเอกออกมาแล้วครับผม ตัวเอกออกมามาแล้วพี่น้องคุณ นี่ครับ แต่ว่าผมว่ามาเทกับมาเทต้องเทหมองเป็นแปลนครับผม นี่พี่น้อง คุณปลาดุกหน่อยตัวนึงมันกับบืนไปคุณครับ เดี๋ยวเอาเพิ่นใส่ถุงก่อนครับ ใส่ถุงเดียวกันครับ หยุดหยุด อุ้ยตัวนี้ ตัวนี้พี่น้องพูดอ่ะ นี่ครับอุ้ย สุดยอดสุดยอด <laughs> อุ้ย นี่พี่น้องเทียบใส่กันกับตัวที่มันถือเบ็ดครับ ตัวถือรอบรุ่นใหญ่เลยครับผม คุณ ตัวถือเบ็ดหน่อยกลัวที่แรกผมว่าถือเบ็ดมันก็ใหญ่พอแห้งว่ะบาดนี้มาเจอตัวถือรอบบาดนี้เขารอบบาดนี้แห้งจางแห้ง โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ดิ้นไปใส่เกาะ ครับ มาลงถุงซะดีๆ เรียบร้อยครับพี่น้อง คุณครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด นี่แหละไฮไลท์ของมือนี้ครับผม ไฮไลท์สุดๆสองตัวนี่โลกลัวครับผม สุดยอดปลาไหล บ่ได้ใส่บางร้านครับ เมียบ่เมียบ่ให้ใส่เมียบอกว่าหยุดไว้ซะก่อนใส่ดูละเอียนสีดับเบิ่นใส่บ่ได้มันก็เข้าใส่บ่ได้มันก็เข้าได้เทื่อละบ่หน่อยครับผม เราก็เลยบอกว่าหยุดซะก่อนว่า นี่ครับ แล้วก็เลยบอกอย่าใส่ซะก่อน ผมก็เลยบ่ใส่ ถ้าใส่นี่ก็บ่ผิดหวังดอกครับ เมียห้ามไว้ อย่าไปใส่พะนะ เดี๋ยวเก็บเอาปลาหน่อยครับผม อย่าไปใส่ มันสีดับ ปลาดุกหน่อยครับผม นางเอกผมกับมาน้ำ มามา ย้ำเอาไป ไป โอ้ย หลังนึงนั่น หลังนึงกับเขาจะปลากระเดือดหน่อย ก็บอกหอยเซอรี่ครับผม หอยเซอรี่หลายหลาย นี่ครับผมไล่ได้มือนี่ครับผม หนูก็บ่ได้ดอกมันย่านป้า ป้าเหลี่ยมแห้งหนูบ่ออกครับผม ก็เลยมาได้สัตว์น้ำแทนครับ บ่ได้แนวหนึ่งตรงนี้แนวใดแนวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่ง หากินหลายทางคนก็ได้ ครับพ่อใหญ่ชายก็ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่พี่น้อง มอบให้พ่อใหญ่ชายเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่ชายก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดแหละครับ อันใดบ่ดีก็พ่อแม่พี่น้องก็ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาได้อครับเด้อมาแนะนำเนี่ย พ่อใหญ่ชายอาจสิยังทันได้เก่งเพราะก็เฮ็ดคลิปครับผม ก็ตัดต่อก็บ่ทันได้เก่งครับผมบ่ทันได้เป็นบ่แม่นบ่ทันเก่งหรอกครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ทันได้พร้อม ช่องน้อยๆว่าจอไอแจครับผม ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ